หยาดทิพย์อวดภาพน้องเมญ่า จมูกโด่งมาก เตรียมตัวนับถอยหลังเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วสำหรับสาวหยาดทิพย์ราชปาลที่ตั้งแต่เจ้าตัวได้ออกมาประกาศว่าตั้งท้องลูกคนแรกทำเอาเพื่อนๆและครอบครัว ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับสาวหยาดกันอย่างล้นหลาม ต้องบอกเลยว่าการตั้งท้องเบบีในครั้งนี้ทำเอาสาวหยาดหวั่นใจไม่น้อย เมื่อก่อนหน้านี้สาวหยาดได้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้เธอต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่ช่วงหนึ่ง แต่เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป สาวหยาดก็ได้รักษาตัวจนหาย และกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกครั้ง ซึ่งปัจจุบันสาวหยาดก็อยู่บ้านพักผ่อนยาวๆ ซึ่งเจ้าตัวก็มักออกมาเผยชีวิตประจำวัน และคอยอัปเดตอายุครรภ์ให้แฟนๆที่ติดตาม ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุด สาวหยาดได้ออกมาอวดภาพอัลตราซาวด์ของลูกสาวอย่างน้องเมญ่าที่ส่งยิ้มหวานมาทักทายตั้งแต่อยู่ในท้อง พร้อมกับลงแคปชั่น น้องเมญ่าส่งยิ้มให้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยค่ะ @meya_yt ต้องบอกเลยว่านอกจากยิ้มหวานใจละลายของสาวน้อย จะทำเอาแฟนคลับต่างหลงรักกันแล้ว จมูกของน้องเมญ่านั้น ยังโด่งเหมือนคุณแม่หยาดด้วย ฉายแววความสวยตั้งแต่อยู่ในท้องเลยล่ะค่ะ